สวัสดีเช้าวันพุธที่ เจ็ด สิงหาคมค่ะ คุณชินิจิ อุจิดะ รองผู้ว่าการธนาคารกลางญี่ปุ่น แถลงเช้านี้ว่า บี โอ เจ จะไม่ขึ้นดอกเบี้ยเมื่อตลาดไม่มีเสถียรภาพ ในที่สุดค่ะ บี โอ เจ ก็ยอมถอย แก้ไขสัญญาณนโยบายผิดพลาด ให้สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงตามที่เราต้องการ สรุปว่าเรื่องนี้ Happy Ending เหลือเพียงตำนานเอาไว้เล่าให้ลูกหลานฟัง อัตราต่อรองคุณกมลาตามหลังคุณทรัมป์แค่ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ หลังเลือกคุณทิมวอลส์ผู้ว่าการรัฐมินนิโซตาให้เป็น Running Mate ผู้สมัครชิงรองประธานาธิบดี เรากลับมาโฟกัส สี่ ตลาดในธีมไม่แน่ค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ Set Index ปิดไปที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดศูนย์หนึ่ง จุด ลบ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สามหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบ ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยเจอแรงขายกดดัน แม้ช่วงต้น rebound ขึ้นมาแรง จนดัชนีย่อลงมาปิดลบเล็กน้อย เป็นไปตามทิศทางตลาดหุ้นเอเชียและตลาดหุ้นยุโรปที่เปิดมาติดลบ เนื่องจากตลาดยังกังวลภาวะ recession ของสหรัฐ ขณะที่ปัจจัยการเมืองในประเทศยัง overhang ส่วนทางฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พันห้าร้อยหกสิบสาม ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนทางฝั่งของค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบห้าบาทสี่สิบเก้า สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทเคลื่อนไหวตามภูมิภาคช่วงเช้าแข็งค่าลงไป ก่อนที่จะกลับมาอ่อนค่าในช่วงบ่าย แม้จะมีโฟลว์จำนวนมากเข้ามาลงทุนในตลาดพันธบัตร ทางฝั่งของเอเชีย นิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดพุ่งขึ้นกว่า สามพันสองร้อย จุด นับเป็นการเพิ่มขึ้นสูงสุดในประวัติศาสตร์ภายในวันเดียวเมื่อนับเป็นจุด โดยนักลงทุนค่ะแห่เข้าซื้อหุ้นกันอย่างคึกคัก นอกจากนี้เงินเยนที่อ่อนค่าลงก็มีส่วนช่วยหนุนตลาดหุ้นญี่ปุ่นด้วย นิกิปิดไปที่ สามหมื่นสี่พันหกร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสี่หก จุด บวก สิบจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกเล็กน้อย แม้ตลาดหุ้นอื่นๆในภูมิภาคดีดตัวขึ้นอย่างแข็งแกร่ง เนื่องจากนักลงทุนยังคงกังวลเกี่ยวกับการฟื้นตัวอย่างอ่อนแอของเศรษฐกิจภายในประเทศ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สองพันแปดร้อยหกสิบเจ็ดจุดสองแปด จุด บวก ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดนิวยอร์กปิดบวกเกือบ สามร้อย จุดในวันอังคาร เนื่องจากการแสดงความเห็นเชิงบวกของเจ้าหน้าที่เฟดช่วยให้นักลงทุนคลายความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยในสหรัฐ และกลับเข้าซื้อหุ้นอีกครั้ง ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดหกหก จุด บวก ศูนย์จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ ห้าพันสองร้อยสี่สิบจุดศูนย์สาม จุด บวก หนึ่งจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยหกสิบหกจุดแปดห้า จุด บวก หนึ่งจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดปรับตัวขึ้นในวันอังคารตามการฟื้นตัวของตลาดหุ้นทั่วโลกหลังจากร่วงหนักเมื่อวันจันทร์ ขณะที่หุ้นในกลุ่มพลังงานและกลุ่มเทคโนโลยีนำตลาดปรับตัวขึ้น นอกจากนี้ค่ะการเปิดเผยผลประกอบการที่สดใสของบริษัทจดทะเบียนช่วยหนุนตลาดด้วย ซี ซี สี่สิบ ปิดที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบจุดศูนย์สี่ จุด ลบ ศูนย์จุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน สามร้อยห้าสิบสี่จุดสามสอง จุด บวก ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ แปดพันยี่สิบหกจุดหกเก้า จุด บวก ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ ตามทิศทางอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐที่ปรับสูงขึ้น ขณะที่นักลงทุนจับตาการประชุมประจำปีของเฟดที่เมืองแจ็คสันโฮลในเดือนนี้ ส่วนในฝั่งของสัญญาณน้ำมันดิบเวสเทซัสตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันอังคารเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบสามดอลลาร์ยี่สิบเซนต์ต่อบาร์เรล โดยรับแรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าสถานการณ์ตึงเครียดในตะวันออกกลางจะส่งผลให้เกิดภาวะอุปทานน้ำมันตึงตัว นอกจากนี้ค่ะ การฟื้นตัวของตลาดการเงินทั่วโลกยังเป็นปัจจัยบวกต่อบรรยากาศการซื้อขายในตลาดน้ำมัน ส่วนฝั่งของเบรนท์ค่ะ บวกขึ้นมา ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบหกดอลลาร์สี่สิบแปดเซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันอังคาร เนื่องจากการแข็งค่าของสกุลดอลลาร์และการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐเป็นปัจจัยกดดันตลาด อย่างไรก็ดีค่ะ ราคาทองคำลดช่วงลบโดยรับแรงหนุนจากแนวโน้มการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดและสถานการณ์ตึงเครียดในตะวันออกกลางซึ่งเป็นปัจจัยหนุนแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัย สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนธันวาคมลบ ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ดดอลลาร์หกสิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้กับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ